สนับสนุนโดย Blink Bright Beauty ชุดผลิตภัณฑ์ลดเลือนฝ้า ฝ้าหนาแค่ไหนก็เอาอยู่
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกเห็นอยู่ตรงหน้าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรา Bing Bright Beauty
ใช่แล้วเป็นครีมสำหรับคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของฝ้ากระต่างๆนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยได้ แล้ววันนี้เขามาเป็นเซตเลยมีมาทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงหน้านี้ กล่องสีเทาเนี่ยนะคะ เป็นตัวที่บำรุงก่อนนอนค่ะ คือ Universe Cream Plus Organic นะคะ ตัวนี้เนี่ยทาแค่ก่อนนอนง่ายๆเลยนะคะ จะไปสร้างเซลล์ให้ผิวหน้าของเราเรียบเนียนแล้วก็ขาวแบบสุดๆเลยขาวใสขึ้นแล้วก็ตึงกระชับด้วย ส่วนตัวที่สองค่ะที่เป็นกล่องสีชมพูนี้นะคะ ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะ เขาเนี่ยเป็น Regeneration Intense Organic Serum เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเจลครีมบางเบา เหมือนกับเราไปเติมความชุ่มชื้นให้กับใบหน้านะคะ
อืม
เน้นการรักษาสิวทุกประเภทเลย ใครเนี่ยที่ไปใช้สารสเตียรอยด์อะไรต่างๆมาแล้วติดสารตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกัน ส่วนตัวสุดท้ายกล่องสีครีมนะคะ เป็นตัวที่เป็นครีมกันแดดค่ะ เป็น Protection Sunscreen Cream Plus Organic นะคะ เป็นครีมกันแดดแบบเนื้อซิลิโคน เหมือนทาแป้งสีเบจอะค่ะ
อ๋อ
เขาจะไปปรับสีผิวของเราให้มันดูสวยเป็นธรรมชาติ มีทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี นะคะ สามารถป้องกันรังสีต่างๆเหล่านี้ได้ ไม่เหนียวเหนอะหนะคุมมันกันเหงื่อนะคะ ติดทนยาวนานถึง แปด ชั่วโมงเลย แล้ววันนี้เนี่ยเขามาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษสุดคุ้มเลยนะคะ เพียงแค่ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นจากปกติ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท และถ้าซื้อวันนี้แถมฟรีให้เลยสบู่ล้างหน้าคอลลาเจนนะคะ มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาท สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมนะฮะโอ้ต้องบอกไว้ก่อนว่า Bing Bright Beauty เนี่ยฮะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาครบเซตเลย
ค่ะ
เหมาะสำหรับคนที่อยากจะให้ใบหน้าของคุณสว่างกระจ่างใสและคนที่มีปัญหาฝ้า
อืม
ฝ้านะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะฮะอย่างไรก็เดี๋ยวติดต่อไปได้เลยเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ค่ะแม่
สำหรับ Bing Bright Beauty ชอบมากเลยชื่ออย่างเงี้ย
ถูกต้อง น้องชื่อมันดูแบบน่ารักฟรุ้งฟริ้งอืม
จำได้จำง่าย Bing Bright Beauty คุณผู้ชมนะฮะอ่ะมากันต่อเลยคุณผู้ชมนะพี่นีโน่เมธานีบูรณสิรินะฮะบูรณสิรินะฮะเผยพินัยกรรมนะฮะมรดกครอบครัวของอ่าเขาเรียกว่า
ค่ะ พี่โอวรุฒนะคะอืม
วรุษนะฮะหลังทุกคนเนี่ยเสียชีวิตแต่เขาจะมีพี่ชายอีกหนึ่งคนนี่พี่เต๋าจำได้
เอายังมีเหลืออีกหนึ่งคนเหรอคะ
มีนี่ไม่รู้ว่ายังไงเอาอ่านอ่านก่อนไหม
แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือเป็นเรื่องน่าเศร้านะสำหรับพี่นีโน่ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะสูญเสียคุณแม่ปูอรพินวรธรรมนะคะ ซึ่งเป็นคุณแม่ของเพื่อนสนิทเลย อย่างพี่โอวรุฒก็เป็นอดีตพระเอกผู้ล่วงลับ แล้วก็เป็นคู่หูพิธีกรรายการดังด้วยนะคะ
โอ้
พี่นีโน่เนี่ยเล่านะคะบอกว่าก่อนที่แม่ปูจะเสียชีวิต ท่านได้มีโอกาสคุยกับพี่นีโน่เรื่องของการทำพินัยกรรม เพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายก็เลยจะเตรียมนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเตรียมไปหาทนายความจะไปหาที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่เนื่องด้วยว่าช่วงนั้นติดสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ก็เลยไม่สามารถที่จะเดินทางไปหากันได้ พอเวลาผ่านไปเนี่ยก่อนที่แม่ปุ๊จะเสียชีวิตหนึ่งอาทิตย์ พี่นีโน่ก็เลยเดินทางไปหาแม่ปุ๊ที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมกับจัดหานายอำเภอแล้วก็ปลัดอำเภอ เพื่อให้มาเป็นคนกลางหรือว่าพยานที่มีน้ำหนักมากพอ แต่ปรากฏว่าณตอนนั้นช่วงนั้นเนี่ยแม่ปุ๊ยังสวมเครื่องช่วยหายใจอยู่นะคะ ก็เลยไม่สามารถทำได้เนื่องด้วยว่าทางกฎหมายทางการทำพินัยกรรมเนี่ยเขามีการระบุเอาไว้ว่าจะต้องทำขณะที่ผู้ทำพินัยกรรม
อ๋อ
มีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ปราศจากการบังคับขู่เข็นหรือว่าหลอกลวง
อ๋อ
แล้วก็เคสของแม่ปุ๊ตอนนั้นคือ
อืม
ถึงแม้ว่าแม่ปุ๊เนี่ยจะพยักหน้ารับรู้ได้ แต่ถือว่าก็มีสติสัมปชัญญะที่ไม่เพียงพอนั่นเองนะคะ พี่โนโน่ก็เลยต้องรอจนกว่าแม่ปุ๊จะถอดเครื่องช่วยหายใจ
เอา
แล้วก็ต่อมาเนี่ยพอหลังจากที่ถอดเครื่องช่วยหายใจแม่ปุ๊แล้ว ปรากฏว่าตอนนั้นอาการดีขึ้น
เออ
สามารถตอบโต้ได้เบาๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องไปเจาะคอตามแผนการรักษาของแพทย์ในตอนแรกด้วย
เออ เออ
ซึ่งตอนนั้นแม่ปุ๊ได้ฝากฝังกับพี่นีโน่ในเรื่องของการดูแลหลานหรือว่าลูกๆของคุณโอวรุฒรวมไปถึงการแบ่งสรรปันส่วนที่บ้านจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็อาจจะมอบให้กับคุณเอกนะคะที่เป็นหลานชาย
เออ
หรือว่าลูกชายคนโตของคุณโอนั่นเอง
อ๋อ เออเห็นไหมล่ะอ๋อเขามีอ๋อเขามีลูกเออพี่โอพี่โอมีลูกหลายคนอ๋อ
อ่า ลูกชาย อ๋อแล้วก็มีเงินสดนะคะที่แฟนคลับเนี่ยเขาเคยร่วมทำบุญตั้งแต่พี่โอเสียชีวิต ซึ่งยังหลงเหลืออยู่ประมาณเกือบหนึ่งล้านบาท ก็จะมอบให้กับคนใกล้ชิดที่ดูแลแม่ปุ๊มาโดยตลอดรวมไปถึงทรัพย์สินส่วนตัว
อ่า
ที่มีอยู่จำนวนหนึ่งให้กับลูกหลานตามความเหมาะสม และเนื่องด้วยว่าท่านเนี่ยเล็งเห็นว่าพี่นีโน่ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ญาติโดยตรงนะคะ แต่ก็เป็นคนเดียวที่อยู่เคียงข้างครอบครัวมาโดยตลอดนับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้องในสายเลือด
ใช่
ไม่เคยหวังผลประโยชน์ใดๆด้วยนะคะ ทั้งนี้เนี่ยพี่นีโน่ก็ยังพูดถึงความรู้สึกทั้งน้ำตาด้วย บอกว่าสิ่งที่ทำมาตั้งแต่พี่โอเสียชีวิต ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องทำให้สำเร็จตามที่ตั้งใจเอาไว้ ไม่ได้เคยมองเลยว่าเป็นภาระ หลังจากนี้เนี่ยตั้งแต่ทั้งสามท่านจากไปก็คิดว่าหมดห่วงแล้วก็จะไปสู่ภพภูมิที่ดีค่ะ
อ้าวนะฮะก็ตอนพี่เต๋าสัมภาษณ์พี่โอสมัยยังมีชีวิตอยู่นะฮะตอนนั้นอยู่ที่ทีวีทันเดอร์
ค่ะ
แล้วก็กลับตอนนั้นพี่พี่โอป่วยเป็น alcoholism แล้วก็กลับมาใหม่เขาให้โอกาสนะฮะ
อืมอืม ค่ะ
ก็พี่พี่พี่นีโน่เนี่ยก็จะอยู่เคียงข้างตลอดเป็นเพื่อนเป็นพี่
อืม ค่ะ
แล้วก็จะคอย จะไม่ทิ้งอ่ะจะคอยดูว่าน้องน้องนักข่าวจะสัมภาษณ์อะไรบ้างอะไรอย่างนี้ไง
อืมอืม อืมคือดูแลทุกอย่างเลย
ดูแลทุกอย่างเลยนะเพราะว่าเขานับถือกันเป็นพี่น้อง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ เอาพี่แสดงว่าพี่ชายเขาเสียแล้วอะสิ
เขาไม่ได้พูดถึงเลยอะค่ะ
เออนะฮะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ตามเรื่องข่าวของพี่ชายแต่รู้ว่าพี่โอเนี่ย
อืม
มีพี่ชายคนหนึ่ง
อืม
นะฮะแต่ว่าลูกอ่ะ อยู่ที่ต่างประเทศคนหนึ่งแล้วก็อยู่ที่ระยองหรือที่จันทร์เนี่ยคนหนึ่ง
อืม อืม
อืมเขามีทายาทนะ
อืม
เขามีทายาทนะ
อ๋อ ค่ะ
รู้สึกจะชื่อ Airbus หรือชื่ออะไรไม่รู้โบอิ้งหรือ Airbus เนี่ยแหละ
โอ้
ลูกเขาอะแล้วก็มีอยู่ที่ต่างประเทศด้วยคนหนึ่งอยู่ที่นิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียเนี่ย
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
คนนั้นน่ะเหมือนพี่โอเลย
หน้าคล้ายกันเลย
ใช่หน้าเหมือนกันป๊อกเลย
โอ้
นะฮะ
ค่ะ
ก็ทายาทก็ต้องได้รับมรดกนะคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
น้องแก้วจริญญาลองชุดแต่งงานแล้วคุณผู้ชมนะออร่าเจ้าสาวพุ่งกระฉูดเลยทีเดียวค่ะ
ก็เป็นคู่รักสายแฟร์คู่ล่าสุดเลยนะคะที่มีการขอการแต่งงานกันไปสำหรับคู่ของคุณโทนี่รากแก่นแล้วก็สาวแก้วจริญญาหลายคนเนี่ยก็ดีอกดีใจนะคะแสดงความยินดีทั้งครอบครัวเพื่อนแล้วก็แฟนคลับต่างก็แสดงความยินดีกับทั้งสองคนนี้นะคะล่าสุดเนี่ยสาวแก้วได้ควงว่าที่สามีค่ะไปลองชุดเจ้าสาวสีขาวสวยละมุนนะคะมี detail ผ้าคลุมไหล่ลูกไม้ปล่อยสยายอยู่ข้างหลังดูรสหรูอลังการเลยนะคะแล้วก็ได้เลือกชุดจากแบรนด์ดังอย่างไวท์อาซาว่าค่ะก็มีดีไซเนอร์ดังเจ้าของแบรนด์อย่างพี่หมูอาซาว่ามาช่วยดูแลให้อีกด้วยค่ะ
นะนะฮะคุณผู้ชมนะฮะพี่ตะนารากรนะฮะวิจารณ์เป็นข้อข้อหลังดูคลิปฌอนบูรณหิรัญนะฮะแจ้งเรื่องเงินบริจาคเขาพูดกันเยอะนะ
ค่ะ อืม
เรื่อง jump cut อะ
โอ้กี่คัดน่ะ
แบบ สวัสดีครับผมชื่อจอร์จบูรณหิรัญ
โรบอทหรือเปล่าแม่
สมศรี
สมศรี
สี่สองสอง อาร์
ค่ะ
ผมชื่อจอร์จบูรณหิรัญผมตอนนี้กำลังจะต้องโดนตำรวจเรียกเรียบร้อยแล้วกำลังไปสองที่
<laughs> ค่ะ
ที่เชียงใหม่กับที่ปากเกร็ด
คัดทุกคำเลยนะคะเนี่ยแหละมีหลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพี่ตะนารากรติยายนนะคะซึ่งเป็นพิธีกรชื่อดังออกมาวิจารณ์เป็นช็อตๆเลยพี่ตะเนี่ยบอกว่าถูกผิดเนี่ยไม่ขอตัดสินนะแต่ว่าขอพูดในฐานะคนที่อยู่กับงานผลิตสื่อมามากกว่า
ฮะ
ยี่สิบ ปีซึ่งพี่ตาก็บอกว่าคลิปความยาวแค่ สิบ นาทีเนี่ยแต่ว่าตัดซอยกระโดดเป็นช่วงๆทีมากทีเกินไปเหมือนพูดหลายครั้งหลายเทคแล้วตัดเอาเฉพาะคำมาเรียงต่อๆกันดูแค่ ยี่สิบ วินาทีแรกเนี่ยตัด jump cut แบบจับได้มากกว่า สิบช็อตเหมือนเมื่อวานนี้เราก็นับไปนะแม่เนาะ
เกือบสองร้อย
เออแล้วมีเพจนึงเนี่ยเขาพยายามนับพบว่าคลิปของคุณฌอนใน สิบ นาที สิบห้า วิเนี่ย jump cut ไปประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ครั้งจะสองร้อยค่ะเออ
อีกสอง เออทำไมไม่ครบสองร้อยไปเลยเออ
นะมันจะได้เป๊ะๆนะคะเรื่องงานแบบนี้เนี่ยพี่เต้าบอกว่าภาษา
เออ
production เนี่ยถือว่ามันเป็นงานหยาบหรือว่าพรีเซนเตอร์พูดไม่เข้าปากคำพูดไม่ได้ออกจากใจจนต้องใช้การตัดต่อเข้ามาช่วยบางคนอาจจะบอกว่าปกติคลิปของฌอนเนี่ยเขาก็ตัดต่อแบบนี้แหละแต่ครั้งนี้สังเกตไหมว่ามันผิดปกติตัดต่อแบบซอยทีเกินไปเหมือนเอาคำมาเรียงต่อๆกันนะมันก็เลยผิดปกติดูแปลกๆใครที่อยู่กับงาน editor เป็นประจำเนี่ยเขามองออกงานมันไม่เนียบไงไปทำมาใหม่นะไม่ใช่
ฉันเนี่ย
jump cut แค่นั้น
งานไม่เนี้ยบไปงานไม่เนี้ยบไปเรียนมาใหม่
เอองานไม่เนี้ยไปเรียนมาใหม่แถมแสงไฟเขาบอกว่ามันก็ไม่เสมอกันด้วย
เออ แต่ก็ไม่เป็นไรครับพี่ตะขอขอบคุณพี่ตะมากเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ
อีกนิดนึงก็ robot แล้วนะแม่นะ
ขอขอบคุณจริงๆครับเดี๋ยววันที่สิบกว่าๆก็เจอผมได้ที่สน.ปากเกร็ดครับ
เออ <laughs> ถ้าในชีวิตจริงพูดอย่างนี้เหนื่อยนะ
ปกติก็พูดอย่างนี้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เขาพูดเป็นคำๆอย่างเงี้ยเหรอ
คือเขาพูดไม่ชัด
อ่า
แต่เขาจัดทอล์กโชว์
ไม่เคยไปฟังปาทอล์กโชว์เขา
ฉันเป็นชนะเลิศทอล์กโชว์เธอ ฉันไม่ฟังวันลักษณะนี้
โอ้ยแต่มีคนจ่ายเงินไปเยอะนะ
มีเงินอย่างเดียวจ่ายไม่ได้
ต้องชอบเหรอคะ
ต้องรักฌอน
อ๋อต้องรักฌอนอืม
ฉันเนี่ย สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ฉันเป็นแชมป์ทอล์กโชว์โต้วาทีค่ะ
นี
ฉันดูเขาคิดเหมือนพี่ตาอะค่ะ
่ โอ้งานมันหยาบอ่ะ
คือคนถ้าภาษาไทยไม่แข็งแรงเนี่ย
ค่ะ
อย่าอย่ามาทอล์กโชว์
โอ้
มันจะกลายเป็นทอล์กโชว์
อืมอืม ถอด เฮ้ย
มันไม่ได้คืออย่างอาจารย์จตุพลอย่างเงี้ยได้
ค่ะ
พี่โน้ตอุดมอย่างเงี้ยได้
อืมอืม อ่าอ่าอันนี้มืออาชีพอืม
เออแต่น้องฌอนเนี่ย มากับความหล่ออย่างเดียวอะแต่ที่เหลือคือ
ค่ะ
ไม่ได้แล้วอะ
ค่ะ
คือตอนนี้ความเชื่อถือในสังคมน้องฌอนตอนนี้เป็นติดลบแล้วอะ
อ่าอ่าก็
ล้มละลาย
ดูจากดูจากยอดไลค์
ต้องใช้คำว่าล้มละลาย
เออ
สำหรับความน่าเชื่อถือในสังคมแล้ว
ยอดไลค์ยอดฟอลฮวบเลย
มันไอ้พวกไม่เท่าไหร่หรอกเวลาเอาข่าวนี้ขึ้นปั๊บเนี่ยคนก็มีแต่ด่าสาปแช่งอะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ พี่ว่าอยู่เมืองไทยเหนื่อยอะ
แม่แนะนำให้เขาย้ายเหรอ
ก็กลับไปที่ Walnut High School
<laughs> ที่ที่จากมา
คือเขา การการที่พี่ตาอธิบายอย่างนี้มันก็ถูกต้องอย่างหนึ่งตรงไหนรู้ไหมมันไม่แสดงถึงออกถึงความจริงใจ
ตรงไหนคะ อืม
คนช่องอาจารย์ช่องสองผีใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ช่องสองผีอย่างพี่บ๊วยอย่างเงี้ยผิดถูกไม่ว่าแต่เอาหลักฐานมาโชว์
อืม
แล้วก็แถลงข่าวสดๆเปิดตรงนั้นเลย
เร็วด้วย ค่ะ
เปิดให้เห็นเลย
อืม
นั่นหมายความว่าเขาจริงใจที่จะมาบอกความจริงกับประชาชน
อ
ให้นักืข่าวเรียกเข้ามาทุกสำนัก
ม ค่ะ
ถามได้ทุกคำถาม
เออเออ
นั่นหมายความว่าเขาจริงใจ
แล้วมันก็เลยจบเลย
มันก็คือต้องจบแต่ไปสะดุดตรงอาจารย์เรนนี่
อืมอืม อ่าใช่
นะฮะ
ค่ะ
ส่วนฌอน
อืม
Facebook for what
อืมอืม
ฮะ
แล้วมันไม่ใช่เป็นไลฟ์สดนะเออเออ
แล้วตัวเองอยู่ไหน Where are you
อืม
ตัวเองอยู่ไหน
ค่ะ
ฉันไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหน คุณอยู่อเมริกา คุณอยู่ที่สถานทูตหรือว่าคุณอยู่ในเมืองไทย หรือคุณยังอยู่เชียงใหม่
ค่ะ อืมอืม
หรือคุณอยู่วังหิน
มันระบุไม่ได้อ่ะอืม
คือไม่ได้อ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อวานได้ดูทนายความหลายคนอ่ะ เขาโดนอ่ะเขาโดนนะน่าจะโดนสามข้อหาเลยนะ
อืม
อืม
ที่ทนายออกมาพูดใช่ไหมคะ
แต่หนักๆก็คือมันจะมีข้อหาหนึ่งซึ่งเป็นเราก็ไม่อยากจะพูดว่าทนายเขาพูดไปหมดแล้วนะฮะ มีข้อหาหนึ่งอ่ะเป็นข้อหาอันน่าหนัก
อ๋อ
อันเนี้ยหนัก
อืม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 
อันเนี้ยหนัก
ค่ะ
อันเนี้ยหนัก พี่บอกเลยว่า ไม่รู้สิ ใครจะรักก็รักไป แต่พี่เห็นเขาแวบแรก อืม
เห็นมีมีล่าสุดเนี่ยทางเพจ
อืม
ซี เอส ไอ แอล เอ เขาออกมาแฉอีกนะแม่เรื่องเรื่องป้ายทะเบียนรถของฌอนอะว่าเป็นป้ายที่แบบมันหมดอายุไปแล้วตั้งแต่ปีหกสิบ
อืม ว่า ทำไมอ่ะ เอา เอา
ขุดมาเรื่อยๆเลยตอนนี้
ไม่ไม่ไม่จริงนะครับบอกว่าทาง ซี เอส ไอ แอล เอ ไม่สามารถที่จะรู้ความจริงของรถของผมได้นะครับ
นิดนึงก็เป็น robot แล้วนะแม่
ตอนนี้ของผมชีวิตว่างเปล่ามากเลยนะครับ ผมก็ขออนุญาตพักเบรกกันสักครู่ <laughs> คือพี่ว่าคนที่ตัดอ่ะคือคือไม่แน่ว่าเขาเป็นคนคุมตัดเองหรือเปล่าเขาต้องมีลูกน้องแล้วก็แล้วก็
เออเออเออ เขาเขามีมีทีมงาน
แล้วก็คุมลูกน้องตัดแล้วพูดไม่ได้อ่ะพูดตามสคริปต์อ่านตามสคริปต์อ่ะ
ยอมใจคนตัดล่ะ
มันจะยอมแต่กูสงสารคนตัด
ถี่มากมาก
แล้วคนตัดไม่สะกิดบอกเขาเลยเหรอ
มันดูแปลกอ่ะ
อีกนิดนึงจะเป็นสมศรีสี่สองสองอาร์แล้วอ่ะ หาคนตัดไม่สะกิดบอกน้องเขาหน่อยเหรอเป็นฉันฉันจะสะกิดเลยนะ
ค่ะ อืม
ถ้าเป็นพี่พี่จะสะกิดถ้าพี่เป็น editor เนี่ยพี่จะบอกเลยเธออีกนิดนึงเธอจะกลายเป็นหุ่นยนต์แล้วนะ
ถ่ายใหม่ดีกว่า
ถ่ายใหม่ไหม
ง่ายกว่าเนอะ
ไปท่องมา
เออเออเออ
เอออ่านไม่เนียนอ่านไม่เนียนเรียนเรียนให้จำก่อนแล้วค่อยไปท่องมาใหม่แล้วให้มันได้มันอันนี้มัน
เออเออเออใช่
อะไรอ่ะอ่านไม่เนียนไปเรียนมาใหม่อ่ะ
อ๋อ
แล้วตาก็ไม่ได้โฟกัสคนดูอ่ะ
อืมอืม
อ่านสคริปต์อยู่เพราะว่าน่าจะเขียนเป็นเขียนภาษาคาราโอเกะอ่ะ
อ๋อ <laughs> โอเคด้วยเหรอแม่
แล้วเขาก็ภาษาไทยที่แปลเป็นภาษาอังกฤษที่แปลเป็นภาษาไทยไงภาษาคาราโอเกะไง
อ่าอ่าเข้าใจ เพราะว่าเขาไม่ค่อยแข็งแรงภาษาไทยใช่ไหม
ใช่แต่จากทอล์กโชว์นะ
<laughs>
กูยอม
ค่ะ
<laughs> ยอมแล้วขนาดขนาดพี่พี่ดูทอล์กโชว์แต่สมัยพี่เรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหมันมันยากนะคนทำทอล์กโชว์เนี่ย
อืมอืมอืม
ภาษาไทยต้องเป๊ะนะรอเรือรอลิงเนี่ยคนที่เป็นนักพูดเนี่ยต้องรู้เลยนะรอเรือรอลิงต้องเป๊ะเป๊ะเลยนะ
อ่า อืมอืมอืม อันนี้คือแบบมันมันได้
ไม่สามารถที่จะออกเสียงรอเรือรอลิงได้เลยนะอ่ะบอกว่า
ได้ยังไง แต่ว่าสามารถพูดได้
อ่านสคริปต์อย่างเดียว
ค่ะ
งงมากเลยแล้วแฟนไม่สะกิดบ้างหรือว่าจะกลายเป็นสมศรีแล้ว <laughs> คนเป็นแฟนนะต้องสะกิดแฟนตัวเอง
ค่ะ
บอกว่าอย่าทำเลยไปมอบไอไปไปเดี๋ยวตำรวจเรียกมาแล้วไปหาตำรวจดีกว่าแล้วก็พูดต่อหน้าสื่อมวลชนดีกว่า
เนาะเคลียร์กว่า
มีอะไรก็เปิดใจดีกว่า
อืมอืม
เราก็ไม่ได้จงเกลียดจงชังอะไรน้องเขาหรอกแต่เราก็อยากจะรู้ว่าเปิด statement ก็ได้จบ
อืมอืม
ว่าได้กี่บาทกันแน่
ค่ะ
เออแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า ได้เท่าไหร่ก็เอาไปให้คนที่เขาเราเออเคยบอกว่าจะบริจาคไม่ใช่ได้แล้วไปเสียค่าบัตรเครดิตมันไม่ใช่นะคะ
ค่ะ <laughs> ไม่เคลียร์
มันไม่เคลียร์นะคะลูกขานะคะ
อืม
พี่ก็เหนื่อยกับน้องมากเลยนะคะจริงๆแล้วก็อยากจะหยุดข่าวนี้นะแต่เขาก็ยังมันมาเล่นทุกวันนะคะมันก็ต้องเล่นเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าตอนนี้ความน่าเชื่อถือก็ล้มละลายไปเรียบร้อยแล้วอะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมวันนี้ต้องขอขอบคุณนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
Bring Bright Beauty ค่ะ
ค่ะวันนี้เข้ามาเป็นเซตเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหานะโดยเฉพาะสาวๆที่มีปัญหาในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำจัดตัวนี้ไปทั้งเซตเลยวันนี้เขามาเป็นเซต Universe Set มีทั้งหมด สาม สูตรด้วยกันนะคะ สูตรแรกกล่องเทานี้นะคะจะเป็นการบำรุงก่อนนอนค่ะ คือ Universe Cream Plus Organic เขาจะไปเสริมสร้างเซลล์ให้กับผิวหน้าของเราเนี่ยเรียบเนียน ขาวใสขึ้นแล้วก็ตึงกระชับ ส่วนสูตรสีชมพูกล่องนี้นะคะ ทาได้ทั้งเช้าแล้วก็ก่อนนอนค่ะ Regeneration Intense Organic Serum นะคะ เนื้อสัมผัสของเขาเนี่ยจะเป็นแบบเจลครีม บางเบา เติมน้ำให้กับผิวของเรามีความชุ่มชื้นนะคะ ใครเนี่ยที่มี อาการเป็นสิวต่างๆ รวมไปถึงเป็นผิวที่แพ้สารเคมีติดสารมา สามารถใช้ได้อย่างเป็นประจำอย่างต่อเนื่องก็จะดีขึ้นนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายค่ะ กล่องสีครีมนะคะ เป็น Protection Sunscreen Cream Plus Organic หรือว่าเป็นครีมกันแดดนี่แหละค่ะ เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อแบบซิลิโคน ทาแป้งสีเบจ ปรับสีผิวสวยขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วเขายังป้องกันได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี ไม่เหนียวเหนอะหนะคุมมันกันเหงื่อนะคะ ยาวนานถึง แปด ชั่วโมง บอกเลยนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเห็นผลตั้งแต่หลังใช้ เจ็ด วันแรกนะคะ ผิวของคุณจะใสขึ้น ผ่านไป สอง สัปดาห์นะคะ ฝ้าต่างๆเนี่ยจะดูแลจางลง รวมไปถึงถ้าใช้ไป หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ ทั้งฝ้าแล้วก็ผิวของเราจะสวยกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนทันตาเห็นเลย และสำหรับด้านความปลอดภัยนะคะ ไว้ใจได้แน่นอน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีการตรวจสอบที่ผ่านแล้วนะคะ จากทางอย.กรมวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็แลบดังระดับสากลอย่างทูบซูดนะคะ ปลอดภัยมั่นใจได้ แล้ววันนี้เขาก็มาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ ทั้งหมดนี้คุณจะได้ไป สาม ตัวในราคาเพียงแค่ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นจากปกติเนี่ย
โอ้
สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท ถือว่าลดไปเยอะมากๆ และเขายังแถมให้ฟรีอีกนะคะ กับสบู่ล้างหน้าคอลลาเจนมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทอีกด้วย สนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามติดต่อได้เลยค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะ เมาแรงนางร้ายเมาแล้วอ่อยผู้กำกับใช่ไหมไอ้ผู้ชายกลางผับไม่ใช่ผู้กำกับขออภัยนะฮะดีกรีเศรษฐีภาคเหนือ
อืม ค่ะ โอ้
ไม่แคร์สายตาประ, ประชาชีแล้วก็เมียเขาด้วยนะฮะนางร้ายคนนี้จะเป็นใครติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ